ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนนะครับปลายปีแบบนี้กันบ้างนะครับเอ๊ะหุ้นสหรัฐที่หลายคนก็มองปีนี้ต้นปีก็ดูดีแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้หลังจากที่มีการประกาศ Core ซี พี ไอ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภูมิทัศน์การลงทุนกับหุ้นสหรัฐเป็นอย่างไรคุยประเด็นนี้กันนะครับกับ Director นะครับฝ่ายการลงทุนนะครับผ่านกองทุนต่างประเทศกลุ่มจัดสรรสินทรัพย์และกองทุนต่างประเทศครับของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดหรือ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะครับคุณภคสุนาถจิตมั่นชัยธรรมครับคุณภคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องยอมรับว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่แผ่วลงนะคะ ก็ทำให้หลายคน เอ่อ ดูเหมือนนะคะ จะมั่นใจในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น เพราะว่าเห็นเฟดเองก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยใดๆแล้ว เรามองยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ความเป็นไปได้ หรือความเสี่ยงบางอย่างที่ยังรออยู่ยังพอมีไหมคะ
เอ่ออ่ะผม recap นิดนึงนะครับในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้ออย่างที่คุณเฟิร์นไปเรียนไปเมื่อกี้นะครับว่า ฝั่งของตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยทิศทางเนี่ยเราก็คงจะเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่า เอ่อตัวเลขทั้งในส่วนของตัวเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่าเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ย เอ่อปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ถือว่าน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะครับโดยรวมเนี่ยก็คือยังยัง maintain อยู่แถวๆบริเวณกรอบประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแต่ว่ามันก็เห็นสัญญาณที่ดีขึ้นที่มันมีการปรับลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้ามาดูเนี่ยตัวเลขปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แถวๆกรอบประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าที่ทางเฟดเนี่ย คาดหวังไว้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือยังเชื่อว่าทางเฟดเนี่ยก็ยังจะต้อง maintain ตัวระดับของตัว Fed Fund Rate เนี่ยไว้อยู่ยาวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเรามองจริงๆเนี่ยว่า ตัวทิศทางของตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็อาจจะมีการปรับลดจริงๆเนี่ยก็คือไปถึงในช่วงของตัวกลางปีหน้าเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามาดูในฝั่งของตัวความเสี่ยงเนี่ยก็คงจะเห็นในในช่วงในช่วงอาทิตย์ที่แล้วแล้วกันนะครับที่มันมีข่าวออกมาก็คือจะเป็นในส่วนของ ฝั่งของตัววุฒิสภานะครับที่มีอนุมัติในส่วนของตัวงบประมาณชั่วคราวนะครับที่ที่ผ่านกฎหมายไปให้เนี่ยมีการอนุมัติเนี่ยงบเนี่ยผ่านให้มีการใช้ให้ไปเนี่ยจนถึงในช่วงประมาณสักเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเห็นเป็นงบในส่วนของตัว ของเกี่ยวกับด้านสงครามนะครับก็คือจะทำให้ ความเสี่ยงที่ตลาดกังวลในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องตัว government shutdown เนี่ยมันมันโพลองออกไปจนถึงต้นต้นปีหน้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ภาพความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้หมดไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังไป discuss กันต่อนะครับถ้าถ้าถ้ายังตกลงไม่ได้เนี่ยยังยังผ่านงบประมาณที่มันเป็นที่มันเป็นถาวรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยก็กลับมาพูดกันใหม่ในช่วงต้นปีหน้าอยู่ดีนะครับซึ่งถามบอกว่าถ้าในส่วนของตัวงบประมาณตรงนี้เนี่ยถ้ามัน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 ถูกตัดออกไปทำให้ตัวในส่วนตัวหน่วยงานรัฐบาลบางถูกปิดไปเนี่ยมันก็มี impact กับทางฝั่งตัว จี ดี พี พอสมควรนะครับที่ estimate ไว้เนี่ยคือประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางบอกว่าผลกระทบที่ถ้ามันเป็นในส่วนเรื่องตัว government shutdown ที่มาจริงๆเนี่ย ฝั่งของตัวตลาดหุ้นที่ผ่านมามันจะไม่ได้กระทบสักเท่าไหร่นะครับที่มันจะไปกระทบจริงๆเนี่ยมันจะไปกระทบในส่วนของตัวพวกขาฝั่งของตัว bond yield เป็นหลักที่ที่เราจะเห็นภาพที่มันปรับลดลงมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับคุณป๊อกครับพอมาดูภูมิทัศน์เรียบร้อยไปแล้วเรามาดูกันบ้างว่ามุมมองของ เอส ซี บี เอ เอ็ม ครับต่อการลงทุนนะครับในหุ้นสหรัฐอย่างไรบ้างครับในช่วงเวลาแบบนี้
เออตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวฝั่งตัว ยู เอส เนี่ยขึ้นมาค่อนค่อนเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงที่ถ้าเกิดนับจากโลนะครับหลักๆก็คงจะเห็นว่ามันเป็นการปรับขึ้นมาหลังจากที่ตัว bond yield เนี่ยมันขึ้นไปทำไปทำจุดสูงสุดนะครับเราก็เห็นภาพที่มันเริ่มมีเงินกลับเข้ามาที่ตลาดหุ้นมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในมุมมองของเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็เริ่มมีต้องบอกว่ามีแอบกังวลนิดนึงละกันหลังจากที่ราคาเนี่ยมันมันปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าอย่างที่เรียนไปเนี่ย ในภาพของตัวสิ่งที่เรากังวลเนี่ยคงจะเป็นในส่วนตัวภาพเศรษฐกิจนะครับที่ประเมินเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสสูงอยู่ที่จะเกิดภาวะ recession ในปีหน้านะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เอส บี เอ็ม ก็ยังมองว่าในปีหน้าถ้าจะเป็น recession เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นภาพที่แบบ เอ่อเป็น recession แบบอ่อนๆนะครับไม่ได้กระทบกับตัวตลาดมากนะครับไอ้สิ่งที่มันอาจจะมากระทบทำให้ตัวการลงทุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดึงดูดเหมือนช่วงต้นเนี่ยมันคือหลักๆมันน่าจะเป็นสองส่วนแล้วกันก็คือตัวสภาพคล่องในระบบนะครับที่มันถูกดูดหายไปจากต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในทางขาของฝั่งของตัวธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า ธนาคารกลางยุโรปเองนะครับที่มีการดูดเงินออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของเอ่อ valuation ละกันนะครับ
อืม
ความน่าสนใจของตลาดตอนนี้เนี่ยถ้าฝั่งตัว ยู เอส เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเทรดอยู่ประมาณสักกลับขึ้นมาเทรดอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด เท่าอีกรอบนึงนะครับซึ่ง สิบแปด เท่าเนี่ยถ้าเราคิดออกมาเป็น earning yield เนี่ยมันก็ตกอยู่อาจจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเทียบกับตัว bond yield สหรัฐ สิบ ปีตอนนี้เนี่ยที่ถึงแม้มันจะปรับลดลงมาแล้วอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดสี่ เนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนต่างตอนนี้เนี่ยของตัวผลตอบแทนของหุ้นกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับมันเลยทำให้ความน่าสนใจความน่าดึงดูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตเนี่ยที่สเปรดเนี่ยมันกว้างกว่าประมาณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ทีนี้แล้วเราแนะนำยังไงดี เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็ถือว่าใหญ่สุดนะคะ กิน Market Share ของ Market Cap ทั้งหมดเนี่ยราวๆสักกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลายคนก็ยังบอกว่า เอ๊ะ แม้จะแพงแต่ก็อยากลงทุนจริงๆแล้วเราแนะนำยังไง หรือว่ารอก่อนดีกว่า เพื่อให้ราคามันย่อลงมาแล้วก็ความมั่นใจมีมากกว่านี้ค่ะ
จริงๆอย่างอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปนะครับหลังจากที่ภาพที่ตลาดรอบนี้เนี่ยมันปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ย โดยรวมเนี่ยเราถึงมองว่าภาพของตัวตลาดเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็คงจะยังไปได้ต่อแหละจากตัวทิศทางของตัว fundamental ที่มันยัง support อยู่นะครับแต่ว่าความเสี่ยงจริงมันก็คืออาจจะเป็นในส่วนของปีหน้าที่มันอาจจะต้องเริ่ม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 มีความกังวลมากขึ้นนะครับผม ทั้งในตัวภาพเศรษฐกิจเองหรือว่า ตัว ตัวทิศทางการดำเนินนโยบายความเสี่ยงที่มันยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะจริงๆตรงนี้เนี่ยเราอาจจะแบบเป็นในเชิงตัวเลือกลงทุนเป็นราย sector นะครับอย่างเช่นในส่วนของกลุ่มที่มันอาจจะมีความเสี่ยงในเชิงของกลุ่มที่มันจะได้รับความผันผวนรับผลกระทบจากจากจากภาพเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างน้อยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเป็นที่เป็นหุ้นในกลุ่ม value หรือว่าหุ้นในกลุ่มที่เป็น quality นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จะมีความแข็งแกร่งของตัวผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่ค่อนข้างดีนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราแนะนำนะครับอาจจะเป็นการกระจายการลงทุนบางส่วนออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตลาดหุ้นในส่วนตัวของตัว emerging เองหรือว่าจะไปในส่วนตัว asset class อื่นเลยนะครับอย่างเช่น ฝั่งของตัวตราสารหนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยความน่าสนใจยังค่อนข้างสูงนะครับหลังจากที่ตลาดมองว่าตัว bond yield แล้วกันตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยมันได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยโดยเฉพาะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย เมื่อครั้งที่ตัว bond yield เนี่ยมันแตะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าภาพของตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะยังทรงๆนะครับมันอาจจะมีทั้งความแบบสลับกันว่าอาจจะดีบ้างแย่บ้างแต่ว่าที่มันดีเลยชัดๆเลยก็คือตัวของตัว หลักทรัพย์ประเภทตัวพันธบัตร พวกตัวตราสารหนี้ทั้งหลายนะครับที่ยังมีความน่าสนใจค่อนข้างมากนะครับ
อืมนะค่อนข้างครบถ้วนขอบคุณมากนะครับคุณภพครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณพสุนาถจิตมั่นชัยธรรมนะคะ Director ฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศนะคะ บลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ ดังนั้นถ้าดูเฉพาะอเมริกาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยน่าจะลดกลางปีหน้านะคะ ส่วนเรื่องของ government shutdown ก็อาจจะกลับมากังวลใจได้ในช่วงต้นปีนะคะ ดังนั้นถ้าจะลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกกลุ่มหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม value หรือว่า quality เพราะว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ พี อี สิบแปด เท่าทีเดียว แล้วก็อาจจะกระจายไปยัง emerging market หรือว่าตราสารหนี้ได้บ้างค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ